สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาแลกเปลี่ยนด้วยในหัวข้อ องค์กรจะยั่งยืน ไม่ใช่แค่การปรับเปลี่ยน แต่มันต้องปฏิรูปตอนที่หนึ่ง เพราะโลกไม่แน่นอนอ่อนไหวซับซ้อนคลุมเครือ องค์กรจึงต้องปรับตัว แต่การปรับตัวเพื่อความอยู่รอดอย่างยั่งยืนนั้น ต้องก้าวข้ามจากมุมมองของแค่การปรับเปลี่ยนมาเป็นการปฏิรูป คำถามคือ เราต้องปฏิรูปอะไรอย่างไร องค์กรจึงจะอยู่รอด 1. การปรับมุมมองจากการพัฒนาเพื่อความมีประสิทธิภาพ มาเป็นการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน เพราะชีวิตมีมิติของเวลา มันดำเนินไปอย่างสืบเนื่องเชื่อมโยง ดังนั้นการพัฒนาจึงต้องก้าวข้ามจากมุมมองที่คับแคบ เพียงเพื่อการเพิ่มประสิทธิภาพ มาเป็นการพัฒนาในมุมมองที่กว้างไกล เพื่อการเติบโตอย่างสมดุลเข้มแข็งมั่นคงยั่งยืน 2. การก้าวข้ามจากการพัฒนาคนมาเป็นการพัฒนามนุษย์ เพราะองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดขององค์กรคือมนุษย์ มนุษย์มีชีวิต ชีวิตต้องการคุณค่าและความหมาย ดังนั้น การบริหารองค์กรให้ยั่งยืนจึงต้องก้าวข้ามจากการพัฒนาคน มาเป็นการยกระดับคุณค่าของความเป็นมนุษย์ จึงจะสามารถระเบิดศักยภาพภายในของบุคลากรออกมาได้อย่างเต็มที่ 3. การยกระดับการเปลี่ยนแปลงจากการปรับแต่งพฤติกรรม มาเป็นการพัฒนาที่ฐานรากชีวิต เพราะความยั่งยืนไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเพียงการปรับแต่งพฤติกรรมซึ่งเป็นเรื่องผิวเผินฉาบฉวย แต่ต้องเป็นการเปลี่ยนที่ฐานรากชีวิต นั่นคือกรอบความคิด ด้วยการปรับมุมมองที่มีต่อตนเองเชิงบวก และการเห็นคุณค่าในความแตกต่าง จึงจะสามารถดึงศักยภาพของตนเองและทีมงานออกมาได้อย่างมีพลังร่วมเป็นหนึ่งเดียว 4. การพลิกมุมมองจากการพัฒนาเชิงเดี่ยว มาเป็นการพัฒนาเชิงองค์รวม ที่ผ่านมา การพัฒนาองค์กรไม่ยั่งยืน นั่นเป็นเพราะว่าบุคลากรยังยึดติดอยู่กับกรอบแนวคิดของการพัฒนาแบบแยกส่วน เราจึงต้องปรับมุมมองจากการพัฒนาเชิงเดี่ยว มาเป็นการพัฒนาเชิงองค์รวมที่ครอบคลุมทุกมิติชีวิต คือจิตใจปัญญาอารมณ์ และภาวะผู้นำ 5. การปรับยุทธศาสตร์จากการขายของมาเป็นการสร้างคุณค่า เพราะเป้าหมายขององค์กรคือความอยู่รอดอย่างยั่งยืน ดังนั้นในการดำเนินงาน องค์กรจึงต้องยกระดับ จากการเพียงปรับปรุงสินค้าหรือบริการ เพียงเพื่อเพิ่มยอดขาย หรือตอบสนองความต้องการลูกค้าอย่างผิวเผิน มาเป็นการสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นแก่ผู้บริโภคอย่างจริงจัง ดังนั้นในยุคของความผันผวนเพื่อความอยู่รอด แนวทางการพัฒนาองค์กรจึงจำเป็นต้องปฏิรูปสมัย โดยยึดมั่นต่อความยั่งยืน ผ่านการเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ มุ่งเน้นการเปลี่ยนที่ฐานรากชีวิต ด้วยมุมมองของการพัฒนาเชิงองค์รวม เพื่อสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้แก่ผู้บริโภค ผมมั่นใจว่าหัวข้อที่นำมาแลกเปลี่ยนในครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ส่วนกระบวนการจะเป็นอย่างไรนั้น ผมหวังว่าเราจะได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในเชิงลึกครับ และเพื่อการติดตามอย่างต่อเนื่อง ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ